พลาสติกเทฟล่อน เอาไปใช้ทำอะไรบ้าง เครื่องจักรและอุตสาหกรรมการผลิต ทำแบริ่ง บุชซีล หรือเกียร์ในเครื่องจักรเพื่อช่วยลดแรงเสียดทานและความร้อนที่เกิดจากการเสียดสีกัน ทำลูกรอกหรือรางเลื่อนในระบบส่งกำลังหรือขนส่งวัสดุ เนื่องจากมีความลื่นและลดการสึกหรอ ใช้ผลิตไลเนอร์ถังหรือท่อ ที่ใช้ในกระบวนการที่ต้องทนสารเคมี เช่นอุตสาหกรรมเคมี หรือการบรรจุสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อน อุตสาหกรรมอาหารใช้ในชิ้นส่วนของเครื่องจักรในการผลิตอาหาร เช่นสายพาน ที่ต้องสัมผัสกับอาหารโดยตรง เพราะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ได้รับมาตรฐาน FDA อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ใช้ทำฉนวนหุ้มสายไฟฟ้าและหัวเสียบไฟฟ้า เพราะมีคุณสมบัติทนความร้อนสูง และเป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดี ใช้เป็นวัสดุเพื่อป้องกันความชื้น และการกัดกร่อนในแผงวงจรหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมการแพทย์ ใช้ผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่นท่อหรือแผ่นที่ใช้ในกระบวนการที่ต้องทนต่อสารเคมีและความร้อน ทำข้อต่อหรือวัสดุในเครื่องมือผ่าตัด อุตสาหกรรมยานยนต์และการบิน ใช้ในชิ้นส่วนเครื่องยนต์ เช่นซีลป้องกันการรั่วไหลในระบบของเหลว หรือชิ้นส่วนลดแรงเสียดทานในระบบกลไก อุตสาหกรรมก่อสร้าง ใช้ทำซีลกันน้ำหรือกันอากาศ ในอุปกรณ์ประตูหน้าต่าง ใช้ในวัสดุปูรองกันซึม หรือเคลือบพื้นเพื่อป้องกันการเสียดสีหรือสารเคมี สนใจสั่งซื้อสินค้าพลาสติกวิศวกรรม หรือสินค้าอื่น ๆ ติดต่อบริษัท Ecoseal จำกัด โทร 02 931 6868 Facebook Shopee Lazada Ecosealthailand Line @ecosealthailand ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ